สวัสดีครับผมนี่ครับ คันแจ้น้ำขาดครับเดี๋ยวมาปั่นคันแจ้ครับผมเอาดินอยู่นี่แหละครับนี่ นะครับ จุกเอานี่ น้องนี่ละ เป็นใส่เลย บ่ให้มันไหลมันหล่นครับมัน ตำบด น้ำลงมาจากทึ่งๆ ปล่อยน้ำออกสีดำนะนี่สีดำครับนี่ นี่สีดำนี่เห็นบ่ เรื่องนี่สีดำเอาแต่ว่านี่น้ำมัน เฮ็ดยากปีหน้า เฮ็ดหน้าปีนี้ เฮ็ดยากกว่าหมู่เลย ขอบมัน ผสมประกอบ ผสมดุล ผสมดุลจากยัง ไม่สมเหตุสมผลสม อิหยังกว่า สมแนวความคิด สมคือเขาคิดไป ปั่นเนี่ยผมว่าจะอัดมัน เพราะว่าน้ำให้มันล้นครับบัดนี้ แต่หมองเหนียต่ำกว่าหมู่ ทั้งเทิงมันบ่มีน้ำ เลยสิเอา ดินให้มันเป็น นี่แหละ นี่ครับปั่นมัน น้ำก็ว่าน้ำให้ล้นครับให้มันนั่น กันบ่ล้นก็ คิดยาก มันจะเป็นอันนั้น บวกอยู่นี่ ซึมลงคือเขา ฝนก็จะมาอีกแล้ว มันบึมบั่มมาอีกแล้ว ฝนก็เลย ใกล้แล้วแล้ว กาลงได้ เอากามากกะจะพ่อสิได้บ่ กาพ่อเอาบ่ให้นี่ก็เลย200 มัด อัดน้ำใส่ไปก่อนเพราะว่าให้นั่น ทั้งทึ่งมันนั่น คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ